สวัสดีครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเมนูนี้เลยครับ โกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าโกโก้อัลมอนด์นะครับทุกคน อันนี้เป็นเมนูโกโก้หรือว่าเมนูดัชโกโก้นะครับ วันนี้เราทำสองแก้วพร้อมกันเลยนะครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบทานกาแฟหรือว่าชาก็ต้องเมนูนี้แหละครับ เมนูโกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับ สีสันสวยงาม smooth ละมุนหอมน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ อันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะครับ เป็นเมนูที่น่ากินมากๆเลยครับ สีสันสวยงามหอมโกโก้หรือว่าหอมดัชโกโก้มากๆเลยครับทุกคน ยิ่งเราใส่อัลมอนด์และยิ่งหอมแบบ smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับทุกคน เรา top วิปปิ้งครีมทั้ง 2 แก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้ครับ สีสันสวยงาม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เข้มข้นมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยโอรีโอข้างแก้วนะครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์นะครับ แก้วนี้ก็ตกแต่งนะครับ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็โรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดอัลมอนด์อบแห้งนะครับ โรยข้างบนนะครับ แก้วนี้ก็โรยลงไปเลยนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน สีสันสวยงามมากๆเลยครับ แบบเข้มข้นมากๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ top ด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน แก้วนี้ก็ top เลยครับ ว้าว น่ากินมากๆ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์หรือว่าเมนูดัชโกโก้ลาวานะครับ น่ากินมากๆเลยครับ รับสักแก้วไหมครับ ว้าว